เราก็มาถึงสวนน้ำแบล็คเมาน์เทนแล้วค่ะ ถ่ายรูปหน่อยค่ะ 1 2 3 ยิ้มหวานค่ะ เราก็มาถึงวันเสาร์ค่ะ เป็นรอบเย็น 4 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม โอ้ยน้องอลันจะลงแล้วเหรอ น้องอลันเปลี่ยนชุดแล้วลูกยิ้มหวานเลย
อะไรอะไรอลินเขาต้องไปเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนชุดกันลูกไป ป้าหันมาก่อน
มามาอันนี้ใช่น้ำวนไหม
เดี๋ยวแม่พาเล่น เธอมาหาลูกก่อนค่ะ ถ่ายรูปอลินหันมาค่ะลูกคนดี 1 2 3 ยิ้มหวาน ดูน้องอลันน้องอลัน ครับเดี๋ยวน้องอลันจะไปเล่นน้ำแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไม่ยอมใส่ชุดว่ายน้ำ
ใจเย็นๆใจเย็นๆอารันถ้าไม่ใส่ไม่ได้เล่น มาใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน มันไม่ครับลูกมันเปียกเฉยๆไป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 เสร็จแล้ว
หนูยืนไม่ถึง
ไปเล่นตรงไหนกันดี เล่นน้ำมนต์เหรอคะ คลื่นแรงมากนี่มันทะเลหัวหินนี่
แม่แล้วมันจะไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ ว้าย
มันพัดหนูขึ้น
พ่อแว่นพ่อคะเปลี่ยนคอนแทคเลนส์ไหมแม่เอามาให้แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะงั้นเอาแว่นตาไปค่ะคือพัดหนูมาเลยเหรอคะเหรอคะ ไปเลยจึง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  โอ้นี่หมาม่ามีห่วงยางเจ๊ห่วงยางไหมคะ เอาไหมห่วงยาง น้องอลันไม่ยอมใส่ชุดว่ายน้ำใส่เสื้อยืดกับกางเกงว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำมันเป็นแบบ เก็บอุณหภูมิอ่ะจะรัดๆแน่นๆไม่ยอมใส่ แต่ซื้อกางเกงว่ายน้ำมาแต่กลัวหนาวใส่เสื้ออีกที ช่วงนี้เป็นวัยที่แบบ เอาใจไม่ค่อยถูกเลยอ่ะบันทึกไว้นะเป็นวัยที่เอาแต่ใจสุดๆ เรียลินมาเลย จระเข้หน่อย
ไม่เอาไม่เอา
หนาวเหรอ เขาจับลูกขึ้น เฮ้ยจระเข้หน่อยจับหัวแล้วจับหัวว้า ไม่กล้าเข้าใกล้แล้วโดนต่อยหัวแล้วแล้ว จึง จระเข้หน่อยจระเข้หน่อย โอ้โหน้องอลันขี่หลังอาป้าดีกว่า เร็วเร็วเร็วผ่านสะพานตื้อดื้อตื้อดื้ออลันไปไวมากอ่ะ น้องอลันไวมากอ่ะ เย้ น้องอลันไวมากเลยตูตูดไปสระเด็กกันมายังเมื่อกี้มาไปเปลี่ยนชุดมา
มันเย็นเลย
อาลัน จุ๊บจุ๊บเออน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยน้องเด็กดีนะเนี่ยน้องเป็นเด็กดีต้องชมน้องเยอะๆเป็นให้การให้กำลังใจน้อง
ต้องเอาเสื้อยืดเท่านั้น ต้องเอาเสื้อยืดเท่านั้น
ได้ใส่กางเกงว่ายน้ำก็โอเค โอ้โหเกาะคอป๊าป๊าไว้ไม่ทำไมไม่ว่ายเองอะ
ไม่แล้ว
ทำไมหลานไม่ว่ายเองครับ ไม่กลัวตามมาลันไปเลย จืดจืด
มาสไลเดอร์ดูดิ
สีเหลืองเหรอ อ๋ออันนี้เหรอไปเล่นสไลเดอร์สีเหลืองไหม
กับสีม่วงเหรอมาดูดิกล้าลงมาสีม่วง
ไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่า
สีม่วงไม่กล้า
สีฟ้าลงยัง
ไม่เอาไม่อยาก
เก่งค่ะ เก่งค่ะ พี่หน่อยมา พี่หน่อยลงมา อ้าวติด <laughs> อ๋อน้องอลันลงสีฟ้าเหรอ ตรง <laughs> อ๋อสนุกสนุกสนุกเอาอีกไหม
ช้าสุดๆเลยอันเนี้ยไม่ไหล
เหรอ เออ มาม่าก็ไม่รู้ว่าไปสีไหน เออ มาม่าไม่รู้ป๊าป๊าไปสีไหนค่ะเลยดูดิน่ารักจังหมาน้อยของป๊าป๊าเนี่ยเลือดก็กรุ๊ปเดียวกัน AB เนี่ยรักป๊าป๊าที่สุดเลย
เล่นไฟเดอร์
ติดป๊าป๊าสุดๆเลย ป๊าป๊าหันมา น้องอลันป๊าป๊าหันมาไว้นะรอน้องอลันหันมาใครเรียกน้องอลันหน่อยแล้ว พ่อหมุนตัวมาค่ะหมุนตัวอีกด้านหนึ่ง ยิ้มหวานหมุนมาอีกมองไม่เห็นค่ะเฮ้ยหันไปอีกแล้ว หันไปดูสไลเดอร์อีกแล้ว หมุนมา ยิ้มหวานแล้วหันมาติดคนอื่น หมุนมาด้านนี้ค่ะ ติดคนอื่นหมุนมาด้านนี้
ทำไมแล้วแม่หันกล้องไปทางนั้นทำไม
ก็หันหาลูกไงจี้
พาไปกินอะไรเร็ว จับมาดิจับสิครับกอดคอพี่หน่อย
ไปเลยพี่ลิน ไปเลยค่ะ น่ารักที่สุด ป้าป้าลูกนั่งตัก มาเลย อะไรค่ะ อาเจอตุ่ม สนุกไหมคะ สนุกไหมคะอ๋อดีดดีด เขาเรียกว่าดีดพี่ลิน นี่ลูกโอ้พี่หน่อยพี่หน่อย โอ้ยพี่หน่อยมาแล้วพี่หน่อยมาแล้วพี่หน่อยมาแล้วเอาอีกเอาอีกเอาอีกพ่อใส่ถักเลนไหม
ไม่เป็นไรค่ะกำลังหาคนเล่นห่วงยางส้ม
ฮะแม่ไง ไปเล่นสีอะไรกันนะ สงสัยจะสีขาวฟ้าแน่เลย เดี๋ยวพี่อลินไปดูพี่อลินเลยพี่หน่อยพาไปดิสีขาวฟ้า พี่หน่อยเขาชอบสีขาวฟ้าไปดิ เจเจมาแล้ว เจเจ อ้าวไม่ใช่ <laughs> จึง ไม่ใช่เจเจนะเจอยู่ไหนไหนหาดูหาเจดิหาเจดิเจจะลงมาตรงนี้นะหลานเจลงมาตรงนี้หลานดูนะ
ลงจริงหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ครับป๊าป๊าเขาเคลียร์กัน
<laughs> ตอนแรกไม่ยอมใส่กางเกง แม่ไปเปลี่ยนชุดกลับมายอมใส่ไม่รู้เพราะอะไร นี่อลันดูเจเจอ๋อเจเจ นี่เจมาแล้วตู้ <laughs>
มันช้ามากเลย
เหรอ
แล้วก็สว่างด้วย
อ๋อหนูอะไรชอบใช่ไหมหนูก็เลยไม่ชอบสีฟ้าใช่ไหมที่ป๊าป๊าไปเล่นป๊าป๊าไปไหนแล้วพี่หน่อยจะไปตามถ่าย
แต่มันช้ามาก
สีฟ้าเหรอ
ป๊าป๊า
เดี๋ยวเราไปดูป๊าป๊ากัน ว้า โอ้ ป๊าหันมาอย่าเพิ่งถอดอย่าเพิ่งถอดแล้วจะถ่ายรูปยิ้มหวาน ยิ้มไว้ ยิ้มไว้แม่จะถ่ายกับสไลเดอร์ถ่ายกับลูกถ่ายกับลูกหันมา1 2 3ดีนะแว่นไม่หลุดอ่ะ น่ารักจังเลย ลูกไม่เอาค่ะ จินจิน <laughs> ชอบเขาชอบสไลเดอร์สีเหลืองพ่อชมพูไม่ได้หรอกชมพูน่ากลัวพ่ออย่าเอาลูกลงชมพู ชมพูสูง หน้าพี่อลินไปสีฟ้าขาวเดี๋ยวแม่ตามไปถ่าย ไปขึ้นไปขึ้นสไลเดอร์
ให้น้องนั่งตักนะ
เรากำลังจะขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ กัน
ตัวหน้าเลยนะครับ
โทษนะแม่
เอาเลยค่ะ
ครับผม คุณลูกค้าถ้าหลังก้นอย่าติดพื้นนะครับเอ็นหลัง
ครับ
ต้องยกขึ้นนิดนึง
แบบนี้เลยใช่พร้อมนะครับเดี๋ยวคุณผู้หญิงปล่อยสักครู่ฮะเดี๋ยว
อย่าให้หล่นนะ โอ้ยห่วงโทรศัพท์
ห่วงนะจ๊ะไม่ห่วงแม่เลยใช่ไหม ยิ้มหน่อย รักนะ ค่ะ นี่น้องอลันมาหาแล้ว
ไม่มันไม่เสียหรอว่า
สนุกสนุกแม่ว่าจะกอดมันน่ากลัวกว่านี้นะป๊า
โทรศัพท์ไหม
แม่ว่าจะกอดมันน่ากลัวกว่านี้นะ เล่นอีกเล่นอีก ตูม <laughs> น้องอลันถอดกางเกงแล้วเฮ้ยป๊าป๊าก็เล่นเหรอ โตคืนโตคืน จื้อจื้อพอจับลูกเลยค่ะ เกรงนิดนึง นิ่มไหมลูก ข้างนอกไม่นิ่มนะ นิ่มแค่สีฟ้านะคะคนดี
นี่
ตืดตืด ตูม <laughs> จะถอดกางเกงอีกแล้วไม่เอาเขาใส่กางเกงทุกคนครับลูก ตอนนี้คลื่นจะมาแล้วในอีกเวลา 1.59 วินาที พี่อลินเตรียมตัว โอ้โห พี่อลิน หันมาแล้ว อ๋อพี่อลินลอยอยู่กลางคลื่น ใช่ไหมคะ โอ้โหเก่งจังเลยไม่ต้องกลัวตกเลยใช่ไหมคะแม่หมุนได้ไหมหมุนหน่อย
หนูไม่กล้าไปฝั่งนู้น
แม่พาไป
ฝั่งนู้นเลย
ว้าย ว้ายกลัวเหรอ กลัวเหรอคะโอ้ เจ๊เก่งอะ
ไปไหน
เก่งอะเจ้นั่งสมาธิดิ โอ้โหอ๋อนี่ เป็นไงล่ะโอ้นั่งสมาธิหลับตาด้วยหลับตาด้วย
ไม่
<laughs> นี่นั่งสมาธิกลางคืนเฮ้ยขึ้นเบาแล้วว่ะ อ๋อโอเคหมดแล้วทีนี้มันก็จะขึ้นเวลาตรงนี้ค่ะแล้วอีก23นาที ก็รอไป นะคะเดี๋ยวค่อยมีคลื่นมาใหม่ ใช่ไหมลิลินก็คือรอ23นาทีใช่ไหมถึงมีคลื่นอีกรอบใช่ป่ะโอเคเราไปเล่นอย่างอื่นกันเถอะ ไป นี่เบื้องหลังของมาม่าก็คือ อยู่ห่วงยางนี่เองนะมาม่าก็เลยไม่กลัวคลื่นนะ
เบื้องหลังค่ะ
จู
มาดูนี่มาดูนี่หนูจะจมให้ดู
มาหามาม่าเด้ ดำน้ำเหรอ โอ้โหลูกสาวเก่ง เขาเรียกว่า ลอยคอรอคอย
เขาเรียกว่าป่าดาว
ฮะ
อุ้ยไปแล้วทุกคน
ขาตรงขาเหยียดตรง แล้วมือตีข้างลำตัวเขาเรียกว่าท่ากันเชียง เอาใหม่ไหม วันนี้ท่าอะไรเนี่ย ป้าไปหาน้องรันกัน <laughs> สองพี่น้องกำลังหลับปุ๋ยเลย9 โมงกว่าแล้วครับ น้องอลันนอนแต่เที่ยงคืนพี่อลินเที่ยงคืนครึ่งยังหลับปุ๋ยอยู่เลยครับ ที่ไทยปันรีสอร์ทนะ ป๊าป๊ากินข้าวกับอะไร เมนูไข่ไข่พะโล้ไข่เจียวไตปลา เดี๋ยวพี่หน่อยใส่ให้ลูก
ถ้าใส่อย่างนี้นะแล้วดึงอย่างนี้
ต้องใส่
นี่เราดู
<laughs>
เขาดึง โอ้ ว้าว
ตกใจเปล่า
ว้า
ว้าววิ่งไปแล้ว
ว เอาใส่อย่างนี้ก็ได้
ได้อะไรอ่ะ
ตุ๊กตาพี่
เออ
โอ้ยเจ๊ยิงเองเหรอ เจ๊ยิงเองเหรอเจ๊
เต็มอย่างนี้ เอายัง ตัวเดิมนะ
เอาเลย
อ้าว
<laughs> ไม่ออก โอ้ดูท่าพี่ลิน <laughs>
เราต้องมีหวังลูกสุดท้ายจะโดนแน่นอน
บ้านตุ๊กตาแงแค่นี้กลับ
ลูกสุดท้ายโดนแต่ว่า
โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นดูของกลัว
เอาอยู่
แน่นแน่น โอ้ยิงโดนแล้วลินลินก็เก่งนะโดนสีชมพ
ยื่นไปูยื่นไปนะเออ
นี่ป๊าป๊ายิงโดนสีเหลืองลันได้ละ จ้าเย่เย่
เล็งก่อนดิเล็งก่อน
แต่เขาก็โดนนะ
ใจอยู่นี่ลูกใจอยู่นี่ นี่ใจอยู่นี่ใช้นิ้วเดียวยิงไม่ได้
โอ้
เล็งก่อนดิเล็งก่อนต่ำๆดิลูกหนูตัวเล็กหนูก็เล็งต่ำๆ